ก็อันอันดับแรกก็ท่องนะโมสามจบก่อนเนาะ
ค่ะนะโมสาม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สะโตมีตังปะระชีวินังสุขโตสุติจิตตะเมตะสุขานังสุติสะโตมีตัง ปะระชีวินังสุขโตสุติสะโตมีตัง ปะระชีวินังสุขโตสุติ ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายจงพ้นจากภัยพิบัติทั้งปวงด้วยเถิดสาธุ
สาธุสาธุ ค่ะสวัสดีค่ะน้องแอนฟิล
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้มาตามความฝันนะคะ
ค่ะ
ของน้องแอนฟิลนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อ่าฝันงวดก่อนฝันว่ายังไงเนาะค่ะเนาะ
ค่ะงวดก่อนก็ฝันฝัน เอ่อคืนวันโกนเนาะ ปกติชอบฝันคืนวันโกน ฝันต่องวด ฝันว่ามีคนมาบอกให้ซื้อตัวเลข เก้าห้าสาม ค่ะ ก็คือคือฝันแบบว่าเขามาบอกเลยค่ะว่า เออหนูหนูไปซื้อเลขนี้เลยนะ เก้าห้าสาม เขาก็บอกแค่นี้เลยค่ะ
ค่ะเป็นผู้หญิงเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นผู้หญิงบอก
ค่ะ
เก้าห้าสาม
ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็งวดนี้วันนี้นะคะก็จะมาตามความฝันเหมือนเดิม
ค่ะ
ค่ะฝันว่ายังไงเนาะค่ะ
เอ่อสำหรับงวดนี้ก็ฝันคืนวันโกนเหมือนกันค่ะ เป็นคนชอบฝันคืนวันโกนเนาะ เพราะว่าปกติจะฝันแค่คืนวันโกน ถ้าวันอื่นก็ไม่ค่อยฝัน ก็คือฝันว่า ได้ไปห้องแบบพี่พี่รุ่นพี่เก่าที่เคยทำงานด้วยกันนะคะ แกชื่ออำนาจกับเดือนเนาะ
อืม
ค่ะ แล้วก็พอไปถึงปุ๊บก็แกก็พาไปเจอคนท้องอะค่ะ คนท้อง แล้วทีนี้ก็พากันไปกินอะไรเหมือนเดิมนี่แหละค่ะ หาอะไรกินอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอทีนี้ก็มีคนมายิงคนท้องอะค่ะ ยิง ใช้ปืนยิงตรงตรงท้องแกพอดีเลย
อืม
แล้วทีนี้พอยิงเข้าตรงท้องปุ๊บแกก็คลอดลูกออกมา คือเห็นภาพตอนเขาคลอดลูกหัวหัวค่ะ หัวเด็กน้อยอะออกมาเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็พอทีนี้ก็ มันก็ตกใจเนาะก็ พากันวิ่งวิ่งหนีค่ะ แล้วก็เหมือนไปเจอไปเจอคนชื่อชื่อมาค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อมา
ชื่อมา
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยคิดว่าตัวเลขน่าจะมา แต่ว่ายังไม่รู้ว่ามันเป็นตัวเลขตัวไหนยังตีไม่เป็นนะคะแต่ว่า
อืม
เป็นเด็กเด็กน้อยที่ว่าหัวออกมานี่คือแน่ๆต้องเป็นเก้าแต่ไม่รู้ว่าเก้าอะไร
เด็กเด็กนี่พอรู้ไหมคะว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
ไม่ไม่ไม่เห็นไม่เห็นเอ่อ ตัวค่ะ เห็นแต่หัว
อ๋อมีเห็นแต่หัว
ใช่ค่ะ เห็นแต่หัวตอนที่คลอดออกมาจากเอ่อ
อืมอืมค่ะ
นี่เลยนะคะ
อืม
ค่ะ
เห็นแต่หัวเนาะ
ใช่ค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะตีเป็นเลขอะไร ปกติจะดูหนังสือทำนายฝัน แต่ว่ามันหาไม่เจอค่ะ
หาหนังสือทำนายฝันไม่เจอ
ใช่ค่ะ
ก็เลยตีไม่เป็น
ใช่ค่ะ
พอคร่าวๆได้ไหมคะว่าตัวไหนบ้างอะไรเงี้ย
เป็นหนูคิดว่ามีมันมีเก้าแต่ไม่รู้ว่าเก้าอะไร
อืม
คือปกติจะดูหนังสือทำนายฝันที่ที่เคยให้ดูอะค่ะ
อืม
ตัวนั้นจะแม่นมากแต่ว่ามันหาไม่เจอ
อืม
ก็อยากให้ทุกคน <laughs> ลองช่วยตีดูอะค่ะ
ช่วย ช่วยตีช่วยแปลเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ้าว ตีเป็นตัวไหน
ตามเนี่ยนะ
อืม
ฝันว่า
ตีเป็น อืม
คนท้องเนาะ
อืม
ใช่คนท้อง
โดนยิงแล้วก็
โดนยิงแล้วก็คลอดลูกเลยพอเขาโดน
คลอดลูกเลย
อืม
ยิงตรงเข้าตรงท้องแล้วเขาก็ คลอดลูกออกมาเลย
เด็ก
อืม
เด็กก็เก้า
เด็กน้อยนี่น่าจะเป็นหนึ่งไหม
ไม่รู้อ่ะแต่ว่า
เด็กอืม
เห็นเขาว่ามันเก้าเก้ามันแต่ไม่รู้เก้าอะไร
เก้า
หัวออกมาก่อน
หัวก็หกหัวก็ห้า
เออ
อืม
โอ
หัวห้กหัวห้า
แต่
หัวหก หัวห้า เก้าห้าบ่ เก้าหก
แต่ว่าคนท้องที่ที่หนูดูในเอ่อ Google น่ะมัน
อืม
มันบอกศูนย์สี่หก
ศูนย์สี่หก
อืม
ท้องกลมๆก็เป็นศูนย์ใช่ไหม
คน
ศูนย์
คนโดนยิงอ่ะคนท้องโดนยิงอ่ะมันบอกศูนย์สี่หก ดูในเอ่อ Google ความฝัน
อืมอืม้
โอ
ศูนย์สี่หก แต่ว่า ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นตัวไหนต้องต้องดูหนังสือข้างในฝัน
อืม
ต้องดูหนังสือข้างในเพราะว่าดูที่ไรก็คือ ออกตามนั้นตลอดเลยค่ะ
จ้ะ
คนท้องก็ศูนย์อยู่แล้ว
อืม
คนท้องก็ศูนย์ไหม
ผู้หญิงก็สี่ เด็กก็หนึ่ง
สี่
เออ
อืม
ศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์
คนที่ยิงเนี่ยผู้
ศูนย์
เออ
หญิงหรือผู้ชายคนที่ยิง
คนที่ยิงในฝันไม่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 เห็นค่ะเห็นแต่ตอนโดนยิงแล้ว
อ๋อเห็นตอนโดนยิงแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
ยิงเข้าเข้าตรงท้อง
อืมแสดงว่าเลขเข้าอีกแน่นอนเนาะ
เลขเข้าแล้วก็
เลขเข้าแน่นอน
เข้าแน่นอน
ใช่แล้วก็ฝันเห็นคนชื่อมานี่เหมือนเลขจะมา
อ่าเลขจะมา
มาใช่มาก็มาอีกแล้วเนาะ
อื มครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่างวดที่แล้วที่ว่าฝันฝันเห็น
เนาะ
ครูพันธ์กับพี่พร
อ๋อ
ก็ได้เป็นพันแล้วก็ได้พร
อืม
อ๋อ
แล้วก็เสียดายอันอีกอันนึงที่ว่าฝันว่าไปได้กินได้กินอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตีไม่เป็นตีแต่ตีได้สามสี่แต่มันออกสามห้าแต่ว่าก็ให้เก้าห้าสาม
อืม เนาะ ค่ะแต่ว่า อืม
ออกก็ออกสามตัวตรง
ค่ะอันนี้คือฝันต่องวดเนาะ
ๆใช่
งวดที่ได้เก้าห้าสามก็ฝันต่องวดเหมือนกัน
ใช่ค่ะฝันตรงงวดเหมือนกัน
ค่ะ อืม ต้องมารอความฝันอีกทีหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
ประมาณวันไหนเนาะ
ก็ สามสิบ สามสิบนี้วันนี้มีกี่วันสามสิบสามยี่สิบเก้าสามสิบประมาณนี้แต่แต่ส่วนมากมันจะฝันแค่วันโกนมันที่มันจะแม่นสุดๆก็คือวันโกน
สามสิบ อืม อืมฝันแม่นสุดๆก็คือวันโกนเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วน้องแอนฟิล อ่าก็จุดธูปทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือตอนแรกเนาะชีวิตก็แย่มากค่ะ แย่สุดๆจนแบบ แย่แย่จนแบบ <laughs> ขนาดยืมยืมรถอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาขับมาทั้งทั้งปีทั้งชาติเขาไม่เสียนะคะแต่ว่าพอหนูไปยืมก็คือโซ่ขาดเสียแล้วก็หนูค้าขายหนูทำอะไรก็ไม่ขึ้นเลยค่ะ
อืม
คือทำอะไรก็ไม่ขึ้นเลยพอทีนี้ก็เลยได้มีโอกาสไปหาอาจารย์ ที่เมืองค่ะอาจารย์จะก็ท่านก็แนะนำมาให้จุดธูปสิบหกดอกทุกเช้า ช่วงนั้นหนูก็จุดตลอดจุดจุดจุดจนแบบคือขนาดคนอื่นเขาก็มองว่าหนูแบบ <laughs> เหมือนคนบ้าเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ค่ะพอช่วงนั้นคือช่วงนั้นหนูไม่ดีจริงๆเลยหนูทำอะไรก็ไม่ขึ้น
จ้ะ จ้ะ
ค่ะแล้วพอหนูจุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณสองเดือนหนูก็ถูกหวยมาทุกงวด เพิ่งงวดที่แล้วเอกงวดก่อนเก้าห้าสามอ่ะหนูไม่ถูกงวดเดียว
อืม
ค่ะแล้วก็นอกนั้นก็พอไม่ถูกพอไม่ถูกงวดหนึ่งหนูก็ได้สามตัวตรงเลย
ถูกมาตลอด เออเนาะ
ค่ะ
พอพอไม่ถูกงวดหนึ่งก็ได้สามตัวตรงงวดเมื่อกี้ที่ผ่านมาเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้ทั้ง
บนล่างโต๊ดแล้วก็ตรงหมดเลย
อืมได้บนล่างโต๊ดเต็งหมดเลยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โชคดีมาก
ก็ ค่ะก็ถ้าใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะเพราะว่าจากที่ไม่ดีเลย
จ้ะ
ค่ะจากที่ไม่ดีเลยไม่ดีสักอย่างเลยนะคะคือตอนนั้นชีวิตตกตกมากค่ะ
อืม
ก็พอพอได้จุดธูปสิบหกดอกทุกเช้าอะค่ะ
อืม
หลังจากนั้นมาประมาณสองเดือนเนาะที่จุดหนูก็ชีวิตหนูก็ดีขึ้นหนูค้าขายก็ดีขายของนี่หนูก็ขายดีมากเพราะลูกค้าก็ติดเยอะแล้วหนูทำอะไรนี้ก็ไม่มีอะไรมาติดขัดหนูทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองหมดเลย
จ้ะ
เอาพูดแล้วขนลุก
แล้วคาถาในการสวดมีคาถาอะไรบ้างที่ที่สวดเนี่ย
เอ่อหนูเข้าดูใน Google นะคะเป็นคาถาตอนที่อาจารย์บอกมาอาจารย์บอกว่าให้ท่องยังไงก็ได้แต่ทีนี้แกก็เลยบอกว่าก็อัญเชิญสิบเก้าชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินนะคะอัญเชิญเทพเทวดาใช่ค่ะ
สิบหกชั้นฟ้า อ่าสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นหนึ่ง
ก็อัญเชิญเทพเทวดามาค่ะแล้วก็เราก็ท่องคือมันมันยาวเราต้องท่องตามนั้นแล้วก็อย่าลืมคาถาสุดท้ายก็คือคาถาเอ่อประตูมีตังนะคะ
ประตูเมตังเนาะ
อ่ะเราลองสวดได้ไหมจำได้ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ เอ่อ
ว่าดังๆหน่อยสวด
จำจำได้อยู่นิดนึง
อ่ะเราลองสวดให้หน่อยฟังหน่อย
เอ่อ ประโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติจิตตะเมตะสุขนังเนี่ยประมาณนี้ค่ะ
ลองลอง ลองยกมือประนมเผื่อ เอฟ ซี เขาได้บุญด้วยอ่ะอ่ะสวดหน่อยยกมือประนมตั้งนะโมสาม
ยกมือประนมแล้วก็
หนูก็
จบเอาแบบจริงจังแล้ว
อ่ะ
อ่ะ
มันก็
อ่ะตั้งนะโมสามจบลองสวดดูสิ
หนูก็จำไม่ค่อยได้นะแต่ว่ามันมันก็ได้นิดนึง
อ๋อ
อ่าได้นิดนึง
ได้นิดนึงไม่เป็นไรจ้ะ
ก็ก็อันอันดับแรกก็ท่องนะโมสามจบก่อนนะ
อ่านะโมสามจบ
จ้ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติจิตตะเมตะสุขานังสุติขะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติขะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติขอให้สัตว์โลกทั้งหลายจงพ้นจากภัยพิบัติทั้งปวงด้วยเถิดสาธุ
สาธุสาธุ
แค่นี้บอกที่ที่สวดประจำ
ใช่ค่ะ อ่าอันนี้เป็นคาถาท้ายบทเพราะว่าตอนแรกเราต้องอัญเชิญครูบาอาจารย์ก่อน
อืมอัญเชิญนี่จำได้ไหมตอนอัญเชิญ
จำไม่ได้ค่ะมันยาวมาก
อ๋อต้องต้องใช้ต้องดู
ต้องต้องเปิดดูใน Google
อ๋อ
ใช่ค่ะต้องท่อง
ตอนแรกพอตีได้นะตัวเลขความฝันเมื่อกี้น่ะตีเป็นไหมคะคนท้อง
หนูหนูหนูตีหนูตีไม่เป็นอ่ะแต่ส่วนมากคุณแม่หนูจะตีให้
อืม
คุณแม่หนูเขาตีเลขแม่น
อืม
ที่แม่ตียังตอนนี้
ยัง
อ๋อ
คุณแม่จะตีให้แล้วก็ไปดูควบคู่กับหนังสือทำนายฝันมันก็เข้ากัน
อืม
ก็อันนี้อันนี้ก็ถือว่าถ้าใครไม่เชื่อก็ลองไปทำดูนะคะ คือถ้าชีวิตใครแย่ที่ที่สุดนะคะแย่คือตกต่ำทุกอย่างก็ลองไปทำดูแต่ว่ามันจะไม่เห็นผลเลยนะคะมันจะเห็นประมาณเดือนกว่าๆหรือสองเดือนอย่างเงี้ยค่ะ
เคยคิดสั้นไหมตอนนั้น
ก็จะ อ่าตอนนั้นเหรอคะ
เคยคิด
ไม่ไม่ไม่เคยคิดค่ะแต่ว่าคือก็คิดแค่ว่าทำไมชีวิตเราต้องมาเจออะไรแบบนี้ คือตอนนั้นก็เลิกกับแฟนเนาะเลิกกับแฟนแล้วก็อะไรหลายอย่างคือมีรถก็โดนยึด พอ มีเจ้าหนี้อะไรคือคือเจ้าหนี้อะไรเงี้ยค่ะเพื่อนเพื่อนมาให้ช่วยอย่างนี้เราก็ช่วยเพื่อนแต่เพื่อนน่ะมาแบบ หักหลังเราโดยการแบบโกงเงินไปอะไรเงี้ยค่ะคือช่วงนั้นโดนทุกอย่าง
อืม
อุปสรรคอย่างเข้ามาแบบรุมเร้าหมดทุกอย่างคือแบบท้อมากค่ะทำอะไรก็แบบ มันมันไม่ดีเลยก็เลยคิดแบบทำไมต้องมาเจอเรื่องอย่างนี้พอไปดูดวงอาจารย์ก็บอกว่าช่วงนี้แย่มากนะอะไรเงี้ยก็ลองไปจุดธูปสิบหกดอกดูวันพระให้จุดสามสิบหก แกก็พูดอย่างนี้ทุกเช้านะคะช่วงนั้นที่หนูทำแรกๆคือหนูจุดทุกเช้าเลย
อืม
ค่ะพอหลังจากนั้นสองเดือนมาหนูก็ดีขึ้นค่ะก็ถูกหวยนี่จะถูกทุกงวดแล้วก็หวยลาวหวยฮานอยเงี้ยหนูก็ถูกมาตลอด
อืม หวยลาวฮานอยก็ถูกมาตลอดเนาะ
ใช่ค่ะก็มีมีบางวันที่หนูไม่เล่นก็คือหนูไม่มีเลขหนูก็ไม่เล่น
อืม แต่ว่ารัฐบาลก็ที่รู้ๆก็คือผิดมางวดเดียว
ผิดงวดเดียวค่ะตั้งแต่ชีวิตหนูดีขึ้นมาประมาณหลายเดือนแล้วเนาะ ก็ผิดมางวดเดียวคืองวดก่อนที่ ที่เก้าห้าสามคือหนูให้สี่สี่เจ็ดเนาะมันไปออกสี่เจ็ดห้าแล้วก็มันไปออกข้างหน้า
ค่ะ ใช่ ข้างหน้าอ่า
ก็นั่นแหละก็
ก็ถือว่าฝันแม่นอยู่
ใช่ก็ผิดมางวดนึงแต่ช่วงนั้นผิดมาสองงวดเนาะที่ที่ว่าให้
ค่ะใกล้เคียงอยู่ ค่ะ จ้ะ
ค่ะ
ครับแล้วคิดยังไงมาทำ
ค่ะ
YouTube ฮะตอนนี้
<laughs> ก็มีกำลังใจขึ้นก็เลยแบบมีกำลังใจขึ้นเยอะแล้วก็มันมันอะไรอะไรก็ดีขึ้นแล้วค่ะก็เลยลองกลับมาทำ
ทำ YouTube
ใช่ค่ะ
YouTube นี่ทำเป็นช่องอะไรช่อง
ช่อง แอนฟิล Channel ค่ะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ฝากกดติดตามน้องเอ็นคิวด้วยนะคะท่านผู้ชมหลายๆช่องนะคะ
ค่ะ
ก็มีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหมครับวันนี้
ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะมีโชคมีลาภนะคะได้ถูกหวยด้วยรวยเบอร์กันทุกคนนะคะ
แล้วแล้วความฝันจะจะอ่า
เดี๋ยวจะจะตีให้ประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเพราะว่าต้องไปปรึกษาคุณแม่ผู้ <laughs> ตีตัวเลขเป็นนะคะ
อืม
แล้วก็ต้องดูควบคู่กับหนังสือทำนายฝันด้วย
ค่ะใกล้ๆวันอีกเนาะจะตามให้อีกที่หนึ่งนะคะท่าน
ใช่
ใน ความคิดของน้องคิดว่าจะน่าจะเป็นตัวไหนครับตีความฝัน
อืมหัวก็หกอะค่ะ
อ่ะหก
หัวออกมาก่อนเนาะ
หัวก็หก
ใช่ค่ะหัวออกมาก่อน
หัวออกมาก่อนก็เป็นหก
หัวหกหัวห้าเนาะ
อ๋อหัวหกหัวห้า
หก
ก็
อ่าเด็กก็
อ่ะ
เด็กก็หนึ่งอยู่แล้วผู้หญิงก็สี่
อืม
สี่ อะไร
สี่หกห้าเนาะสี่หก
สี่หกห้า
สี่หกหนึ่งเนาะ
สี่หกห้า
แล้วก็
สี่
ห้า
สี่หนึ่งหก น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับผม
สี่หนึ่งหก
นะครับตามตามความฝันนะครับ
ครับให้
เนาะ
ถ้าท่านไหนนะครับมีนะครับตำราความฝันก็ลองไปเปิดดูนะครับ
จับ
นะครับผม
อ่ะ
ครับ
ความฝันของ
ครับอ่ะ
เอฟ ซี จะลองตีดูเองก็
น้อง ครับน้องแอน
ได้
ได้นะครับ
ทิวคนฝันแม่นนะครับ
ตามความฝันของน้องแอนฟิวนะครับ
นะครับ
ครับ
นี่นะครับผม
ท่านใดที่
ส่วนน้องตีได้เป็นศูนย์สี่หกนะครับผม
อันนี้หนูดูใน
ดูในตำราใช่ไหมครับ
เริ่ม
ตำราอ
ในตำรานะคืรับ
ตำรา
ม
แต่ว่าถ้าให้ชัวร์ต้องตำราอีกอันหนึ่งที่หนูใช้ประจำตำรานั้นจะแม่น
แม่นมากเนาะ
ค่ะ
ตำรานั้นแม่นมาก
ใช่
แล้วน้องจะตี ให้ เอฟ ซี อีกวันไหนครับ
ประมาณยี่สิบเก้าสามสิบ
ประมาณวันที่ยี่สิบเก้านะครับ
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าสามสิบ
ยี่สิบเก้า สามสิบอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ ตามอีกรอบหนึ่ง
อืม
ตามอีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
อันนี้ให้ไปก่อนเนาะ
ค่ะ
จ้า
นะครับผมน้องให้ ศูนย์สี่หก
ค่ะ
สี่หกห้า
ค่ะ
สี่หนึ่งหกนะครับผม
สี่หนึ่งหก
ความฝันของน้องแอนทิวคนฝันแม่นนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ
ครับอ่ะคุณผู้ชมนะครับติดตามนะครับคุณผู้ชมเนาะติดตามน้องอีกครั้งหนึ่งนะครับฝันแม่นๆนะครับ
เสียงฝนตก
อ่ะหลายงวดนะครับอ่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับเฮงๆรวยๆ
แอดมินีก็ได้